คนที่รู้วิชาโหราศาสตร์เนี่ยเขาจะได้เปรียบคนอื่น
ตั้งแต่ผมรู้จักวิชาโหราศาสตร์ มันช่วยทำให้ผมเข้าใจเส้นทางของชีวิตผมมากขึ้น
ปัจจุบันมีการนำวิชาโหราศาสตร์ไปใช้ในแทบทุกวงการ ไม่ว่าจะเป็นวงการการลงทุนของวอลล์สตรีท หรือว่าวงการการแพทย์ก็มีการนำวิชาโหราศาสตร์ไปใช้
สำหรับคนที่สนใจแล้วก็ชอบวิชาโหราศาสตร์นะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามรายการของเราด้วยนะครับ
ถึงว่าถ้าเกิด8 2ไหม
ใช่ใช่ใช่
ถ้า ใช่ไหมโอเค
เจอมาหลายคนแล้วพวกนี้จะหามหามพอๆหน่อยกล้าเรื่องแปลก
อืม
ๆเออ ทีเนี้ยที่พี่บอกว่าอังคารในดวงของ Elon Musk อ่ะ ไม่ได้นำแต่เรื่องดีมาให้เขา ถ้าเป็นอุดอ่ะเราเห็นอุดอ่ะเราอย่าไปวางใจมันถ้าเป็นเกษตรเนี่ยเราวางใจได้ ว่ามาแต่เรื่องดีแต่ว่าถ้าเป็นอุดอ่ะให้เราไปดูเลยว่า อังคารเป็นดาวเจ้าเรือนอะไร ดวงของ Elon Musk เนี่ยบูช่วยตอบให้ชื่นใจอีกรอบว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอะไร
ดาวเจ้าเรือน
อืม
เจ้าเรือนอันนี้คือดาวเจ้าเรือนนี่คือ ดูจากภพหรือดูจากอะไรนะดูจากตัวลัคนา
ครบ อ่า <laughs>
ตัวอีกแล้ว
เอาอีกแล้วอ่ะ อังคารเป็นเกษตรราศีอะไร
อังคารเป็นเกษตร ราศีเมษ กับพิจิก
อืมเก่งมากแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วจริงๆพิจิกกับเมษเนี่ยเป็น ภพอะไรของคนที่ลัคนาราศี ราศีอะไรวะเนี่ย
กัน
กันเออ
เฮ้ยพี่เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ต้องถามว่าอะไรนะผมถึงตอบเมษกับพิจิกอ่ะมันต้องคืออะไรคือเรา
อังคาร
ว่าเป็น
อังคารเป็นเกษตรราศีอะไร
คือถามว่าเจ้าเรือนรักคืออะไรใช่ไหม
ไม่ทีนี้พี่ถามว่าอังคารเป็นเกษตรราศีอะไรสำหรับคนที่ลัคนาอยู่ราศีกัน
ไม่แล้วก่อนหน้านี้พี่ถามว่าอะไรแล้วผมบอกว่า
ก่อนหน้านี้พี่ถามว่าอังคารเป็นเจ้าเรือนอะไรของ Elon Musk
อังคารเป็นเจ้าเรือนอะไรแล้วก็ต้องไปดูที่เกษตรของอังคารถูกไหม
ใช่
อ๋อโอเค
โอเค
เดี๋ยวสับสนอีกเออ
อ่าค่อยๆค่อย
ผมว่าหลายๆคนก็สับสนเหมือนผมอ่ะ
ๆเขามีโอกาสไปดูคลิปไงพี่ว่าเขาจะสับสนน้อยกว่าบูถ้าบูไม่ยอมกลับไปดูคลิป
อ๋อ อ๋อ โอเค
อืม
เป็นที่เมษกับพิจิกใช่ไหม
ถูกต้อง
อืม เสร็จปุ๊บเราก็ไปดูว่า เมษกับพิจิกเขาอะไรไปอยู่
เป็นภพอะไรของเขา
เป็นภพที่ เป็นภพที่สองกับเจ็ด
เฮ้ย
เอ้ยสาม
ใช่ดิ เออ
สามกับ สามกับแปด
ถูกต้อง ทีเนี้ยจำได้แค่ที่พี่บอกว่าถ้ามันเป็นเจ้าเรือนสองเรือนเนี่ย วิธีที่เราจะดูว่ามันเอาความหมายของเรือนไหนมามากกว่ากันน่ะ เราดูตำแหน่งมูลเกษตร
ที่ มูลเกษตร
อังคารเป็นมูลเกษตรที่ราศีอะไร
ที่เมฆ
ถูกต้องเก่งมาก เพราะฉะนั้น ตอนที่พี่ดูดวงอีลอนมัสก์นะตอนพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องชีวประวัติเขาเท่าไหร่นะพี่ดูแล้วพี่รู้เลยว่าอังคารเนี่ยยังไงก็จะต้องนำโทษมาให้เขามากพอสมควรถึงแม้ว่าอังคารจะอยู่จุดประโมอุดถึงแม้อังคารจะดีมากและทำให้ภพที่ห้าของเขาแรงมาก ยังไงอังคารก็ต้องเอาความหมายของเรือนที่แปดหรือมรณะมาให้ดวงชะตาเขา
เรือนที่แปด
เอาความหมายของเรือนที่แปดมาอยู่ในเรือนที่ห้าของเขา
อ้อแปด อ๋อ
เอาความหมายของความตายความพลัดพรากความล้มละลาย การพรากจากมาอยู่ในภพที่หมายถึงบุตรหมายถึงความฉลาดหมายถึงความรัก มาในดวงชะตานี้และมีผลแรงมากด้วย
อืมแล้วจริงไหมหลังจากที่รู้
ใจเย็นๆแน่ใจร้อนอยากรู้ละ <laughs> คือเวลาถ้าเราดูแค่หลักแค่นี้ปกติพี่จะไม่ได้ทายเกี่ยวกับเรื่องความเป็นความตายแล้วเพราะมันเป็นเรื่องสำคัญมาก ไม่ควรจะทายใครถ้าเราไม่มีหลักข้อมูลที่แน่นพอ ตอนแรก
อืม
พี่เอามาสอนพี่ก็เลยดูแค่เรื่องเรือนชะตาไงพี่ก็คิดว่าเขาน่าจะมีปัญหากับบุตร อ่ะเดี๋ยวยังไม่อธิบายเรื่องนี้ดีกว่าเดี๋ยวมันต้องค่อยๆเจาะทีละเรื่องแล้วบูจะเห็นว่าทำไมพี่อยากว่านักโหราศาสตร์จะทายออกมายังไง
อืม
อ่ะ
อ่ะ
บูปักธงลูกเพจทุกคนนะครับปักธงไว้ก่อนว่าดวงเนี้ยยังไงภพที่ห้าก็ต้องแรงมากต้องให้คุณมากแต่ว่าจะนำพาเรื่องเกี่ยวกับภพที่แปด ที่ความหมายเกี่ยวกับเรื่องความตายความพลัดพรากมาแรงมากๆในภพที่ห้าเหมือนกัน
อืม
ทีเนี้ย เพื่อที่จะ confirm ว่าภพที่ห้าเขาจะดีมากจริงหรือเปล่าเราไปดูดาวเจ้าเรือนภพที่ห้าคืออะไร
ภพที่ห้าของ คือเจ็ด
คือเจ็ดเจ็ดไปอยู่ไหน
เจ็ดไปอยู่พฤษภ พฤษภอืม
ไปอยู่กับศุกร์
อ่าอยู่กับศุกร์
ซึ่งศุกร์เนี่ยเป็นเกษตรเห็นไหม
อืม
เพราะฉะนั้นดาวไหนก็ตาม ที่ไปอยู่กับดาวที่เป็นเกษตรอ่ะตัวดาวเองก็ดีขึ้น ตัวเรือนก็ดีขึ้น
ครับ
เสาร์กับศุกร์เป็นดาวคู่มิตร
ครับ
แค่นั้นยังไม่พอมีพฤหัส อยู่ตรงข้ามเห็นปะ
อ่าอ่า
ส่องแสงให้เรือนนี้อยู่เพราะฉะนั้นในภพที่ห้าภาพรวมอ่ะ
เออเออ
พี่ว่ายังไงดีก็ต้องเป็นหลัก
อ่าอ่าอ่า
ภพที่ห้ายังไงก็ต้องดีแต่เรื่องร้ายพี่มั่นใจว่ายังมีอยู่ตอนแรกพี่อ่ะทายว่าอ๋อยังไม่จบมีต่ออีกนิดนึง
ครับ
ที่พี่เคยบอกไปว่า ความหมายของภพที่ห้ามันมีหลายความหมาย บุตรความฉลาดความรัก
ครับ
ทีเนี้ยเราจะ confirm ว่าเรื่องไม่ดีจะออกเรื่องไหนอ่ะให้เราไปดูดาวที่แทนความหมายของเรื่องนั้นเป็นกาลกหรือกาลกะในเรื่องนั้น
อืม
เราจะ confirm เรื่องความฉลาดของเขาว่าการที่ อังคารเอาเรื่องร้ายมาเราจะไปทายเรื่องไหนดี ไปดูเรื่องความฉลาดก่อนความฉลาดทางโลกอันนี้เราเน้นพุธ
อืม อืม
เราก็ไปดูพุธว่าอยู่ตำแหน่งดีหรือเปล่าอันนี้พี่สรุปเลยกัน พุธ
อืม
ไปอยู่ภพที่10ซึ่งเป็นภพที่มีกำลังแรงพุธเป็นเกษตรอยู่กับ อาทิตย์ซึ่งอาทิตย์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีมากนะอยู่กลางฟ้าเพราะฉะนั้นพุธเนี่ยไม่ใช่ปัญหาสำหรับดวงนี้ เขาควรจะเป็นคนที่ฉลาดและฉลาดมากด้วย
อืม อ่าโอเค
เพราะว่าภพที่5ก็ดีตัวดาวพุธเองก็ดี
ครับ
ถ้าเราจะไป confirm เรื่องความรักความรักเนี่ยไปอยู่ภพที่9ซึ่งเป็นภพที่ดีเป็นตำแหน่งเกษตรอยู่กับดาวคู่มิตรได้แสงจากพฤหัสเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรทายเรื่องความรักว่าไม่ดี
อืม
ทีเนี้ยพอเราไปดูเรื่องบุตรดาวที่ เป็นการลบของบุตรหรือความหมายแทนบุตรอ่ะคือพฤหัส พฤหัสไปอยู่ภพที่3พฤหัสถูกเล็งโดยเสาร์
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีแสงจาก
อืม
ศุกร์อยู่ด้วยก็ตาม
ครับ
ทีเนี้ยถ้าจะ confirm จริงๆต้องไปดูองศาว่าใกล้กับเสาร์หรือศุกร์มากกว่ากันแต่ถ้าเราโฟกัสที่พฤหัสแล้วอ่ะ พฤหัสก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่แย่ที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นตอนแรกอ่ะพี่ทายว่าเขาจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุตรอย่างรุนแรงตอนแรกที่พี่ทายดูเฉพาะดวงชะตาอีแปะนะ
อืม อืม
แต่เนี่ยเรามีดวงครูที่มีเฉลยอยู่แล้วใช่ไหมพี่ก็เลยไปตามอ่านดวงเขาในเน็ต
อ่า
ปรากฏว่า Elon Musk เนี่ย เสียบุตรคนแรกกับภรรยาคนแรกเขาไป ตายตั้งแต่เพิ่งคลอดอ่ะเหมือนอายุประมาณ10สัปดาห์ก็เสียชีวิต
อืม
แต่พี่คิดว่าในดวงนี้น่าจะมีปัญหา กับบุตรเพราะนิสัยความรุนแรงอีก
เอามาจากเลข
มัน มาจากเลขอังคาร เพราะว่าอังคารเอาเรื่องเกี่ยวกับภพ8มา
อ๋อ
แล้วมีราหูมาอยู่ด้วยเพราะงั้นดวงนี้ยังไงเรื่องบุตรก็ต้องมีปัญหาแล้วพี่ไม่คิดว่ามันออกแค่
อ๋ออ๋อ อืม
เรื่องของที่เขาสูญเสียบุตรคนแรกไป
อืม
เวลาดาวพื้นดวงอยู่อย่างเงี้ยปกติ มันจะติดตัวเขาไปตลอดเมื่อใดก็ตามที่ดวงจร จังหวะฟ้ามาทำให้ดวงโครงสร้างนี้ทำงานมันก็จะเกิดปัญหานี้อีกรอบหนึ่ง
อืมอืม อย่างนี้อีลอนมัสก์ต้องมารู้จักพี่แล้วแหละแล้วก็ถามพี่ว่า
เออ
จะแก้ดวงผมยังไงครับ
พี่ว่า AstroMajick ต้องส่งเมลไปหาอีลอนมัสก์หน่อยนะว่าให้ระวังเรื่องบุตรอย่าใช้อารมณ์มาก อย่าใช้ความดุดันกับบุตร
อืม
ซึ่งเรื่องการแก้ดวงนะ
แล้วเขา พี่เขามีลูกอีกไหม เขามีลูกอีกไหม
เขาน่าจะมีลูกเยอะนะเขามีภรรยาคนที่สองอ่ะลูกน่าจะมีแบบ5-6 คนเลยมั้ง
อ๋อ
อืม
แต่จะมีปัญหาเรื่องความรุนแรงกับบุตรใช่ไหม
พี่ทายไปในทางนั้นเขาจะมีก็คือลักษณะอังคารในทางด้านที่ไม่ดีของอังคารเนี่ยแล้วอังคารนั้นอยู่กับราหูอีกอะ
อืม
ยังไงเรื่องไม่ดีก็ออกถึงแม้ว่า จะมีเรื่องดีออกเยอะมากก็ตาม
เดี๋ยวสักพักหนึ่งมีข่าวอีลอนมัสก์กระทืบลูกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ แต่ในข่าวเขาบอกเขารักลูกนะแต่เราก็ไม่รู้จักเป็นงานส่วนตัวไงไม่รู้ว่าเป็นยังไง
ก็รักแหละคนตีลูกไม่รักลูกได้ไงมันก็รักลูกแหละถูกปะล่ะ
กระทืบนะลูกกระทืบนะ พี่จะพูดอะไรวันนึกไม่ออกเกี่ยวกับอีลอนมัสก์เนี่ย
ยังอัด
อืม อ๋อพี่จะพูดเรื่องการแก้ดวง ที่บอกว่าให้ AstroMajick อะควรจะเขียนเมลไปถึงอีลอนมัสก์นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นกรรมถ้าอีลอนมัสก์รู้ตั้งแต่ตอนนี้แล้วฝึกควบคุมรู้ว่าตัวเองอ่ะจะมีปัญหาเกี่ยวกับบุตร
อืม
โดยสาเหตุเกิดจากความใจร้อน
อืม อืม
ความโมโหความเป็นอังคารของเขาความ นั่นแหละไฟอ่ะ แล้วเขารู้ตัวแล้วเขาพยายามป้องกันควบคุมตั้งแต่ตอนนี้ยังไงผลของกรรมมันสะสมแล้วมันจะดีขึ้นแน่นอน
อืม
แต่ว่ามันจะช่วยได้ไม่หมดนะ
อืม
เพราะฉะนั้น
อืม
บูเขียนเมลหาอีลอนมัสก์ให้หน่อยตัวแทน AstroMajick
มันก็จะช่วย ไหมพี่
ใช่มันจะทำให้เบาลงแน่นอน แต่ว่ายังไงก็ไม่หายยิ่งถ้าแรงนะยังไงผลของกรรม ใน อดีต ถ้าอินเดียก็บอกในอดีตชาติยังไงก็ต้องส่งผลแน่นอนแต่ว่าจะดีขึ้นรับรอง
อืม ผมจะพูดอะไรวะที่พี่บอกว่ารู้เนี่ยถ้าอีลอนมัสก์รู้ดวงตัวเองแบบจริงๆใช่ป่ะ
ใช่
มันก็จะได้คนอื่นใช่ป่ะ
ใช่จะได้เปรียบคนอื่นเพราะว่ารู้ว่าจุดเสียของดวงคืออะไรแล้ว
อะไรฮะ
ป้องกันตั้งแต่วันนี้ลดทอนมันตั้งแต่นี้ผลของความรุนแรงก็จะลดลงอันเนี้ยใช้กับหลักดวงทุกคนเลยนะครับสมมติว่าใครที่รู้ว่าดูแล้วมีเสาเล็งอังคารอย่างเงี้ยแล้วยิ่งอังคารหรือเสาเป็นจุดเจ้าชะตาเป็นเจ้าเรือนรักอ่ะ เขาต้องระวังเรื่องการใช้อารมณ์ อย่ามีปัญหากับใครถึงขั้นตีรันฟันแทงหรือว่า ระวังเรื่องอุบัติเหตุยิ่งเขาควบคุมตั้งแต่เขายังเด็ก จะยิ่งมีประโยชน์ต่อชีวิตเขา ไม่ใช่แค่อังคารดาวอะไรที่ให้โทษในดวงเขาเช่นจันทร์สัวจันทร์ให้โทษจันทร์ถึงเสาร์จันทร์จะเป็นทุกข์ จันทร์จะอ่อนโยน จะบอบบางเกินไปอ่ะเขาก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่ที่เขายังเด็กซึ่งผลกรรมพวกนี้จะสะสมและจะช่วยเขาตอนโตแน่นอนรับประกันแต่เมื่อใดก็ตามที่ดาวจรหรือจังหวะฟ้ามาโคจรที่ทำให้เกิดปัญหาของจันทร์ยังไงคนคนนี้ ก็จะมีปัญหามากกว่าคนปกติ
ผมเนี่ยแหละ อะไรวะเสาเล็งอังคารเป๊ะเป๊ะเลยเออแล้วผมก็ใจร้อนจริงๆ ตอนเด็กๆผมแบบใจร้อนมาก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 เป็นเรื่องอ่ะคนรู้จักผม ตั้งแต่เด็กนะ จะรู้ว่าแบบผมแบบ เป็นเรื่องตลอดเลยอ่ะเออเพราะอารมณ์อะไรเงี้ยเออ
หัวอกเดียวกันบูพี่เสาก็เล็งอังคารแต่ของพี่อ่ะ พ่อบอกตั้งแต่เด็กเลยย้ำมาตั้งแต่เด็ก เด็กๆช่วงประถมมัธยมมีเรื่องชกต่อยแทบทุกวัน
อ๋อ
<laughs> เกือบ ทุกเดือนแน่นอนทุกอาทิตย์อ่ะมีเรื่องชกต่อยหมดแต่ว่าพอย้ายตรงอะไรก็ไม่ค่อยมีเรื่องแล้วพอโตขึ้น
ผมเนี่ยมีปีละครั้งมั้ง แล้วก็แบบหนักๆเลยอ่ะพี่
แต่ของพี่ไม่น่าหนักมากเท่าบูอ่ะ เออแต่ของพี่มีแทบทุกวัน
ของผมหนักมากแหละ
เออพี่มีไม่ค่อยหนักแต่มีเน้นถี่ ขนาดพ่อเตือนแล้วนะ
เน้นที เออ
อืม
เฮ้ยของผมนี่ไม่มีใครเตือนเลยไม่มีใครรู้เลยอ่ะเออจนมาเจอพ่อพี่อ่ะถึงได้แบบอ๋อเลยอ่ะอ๋อเลยอะไรเงี้ย
อืม
มันจะแบบขัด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 กับตัวผมนิดนึงนะเนี่ยผมดูเป็นคนใจร้อนอารมณ์รุนแรงใช่ป่ะแต่แบบเวลาปกติผมแบบ ใจดีมากอะไรเงี้ยเออเพราะว่าผมก็รู้จักพ่อพี่ว่าผมเป็นอะไรวะจันทร์ผมเป็นมูลเกษตรอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม
ก็เลยอ๋อเลย
เออถ้ารู้ว่าอะไรไม่ดีอ่ะต้องป้องกันตั้งแต่วันนี้ แล้วสะสมไปเป็นกรรมสะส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 ม
อืม อืมอืมอืม
โอเคต่อไปอ๋อเรายังไม่ได้ดูภพที่เก้าของ Elon Musk ภพที่เก้าของ Elon Musk ไหนบูดูซิดาวอะไรไปอยู่
ก็6กับ7ไง
อืมแล้วก็พฤหัสเล็งไว้ภพที่เก้าเนี้ยดีอยู่แล้ว
อืม
อืมเพราะอธิบายไปเนี้ยอธิบายไปแล้วถูกป่ะ ศุกร์เป็นเกษตร
อืม
เป็นดาวคู่มิตรกับเสาร์ พฤหัสให้แสงถึง
อืม
ดาวเจ้าเรือนของภพที่เก้าเขาคือใครคืออะไรคือดาวอะไร
อืม
บูตอบหน่อย
คือ6ไง
หกเป็นอะไร
เกษตร
เห็นไหมดาวคนพวกนี้มันชัดเจนนะเห็นไหม
อ๋ออืมอืม
มันชัดเจนมาก อืม
นี่พี่เล่นตลกวะเนี่ยแบบจับมาวางเองเปล่า
เออพี่แอบวาดรูปขึ้นมา ถ้าใครไม่ชัวร์ก็ไปหาดวงในเว็บที่เราเคยให้ไปได้นะเว็บอะไรบูจำได้ปะ
<laughs> Data Bank อ่ะ
เออเนี่ย search ใน Google อ่ะ Astro Data Bank อะไรเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาเอง โอเคก็ จบสองเรื่องใช่ไหมต่อไปเรื่องที่สาม
โอ้โห
เรื่อง มีสี่เรื่องวันตั้งใจว่ามีสี่เรื่องจะจบเรื่องเรือนชะตาแล้วทีละ แต่อย่าลืมนะเรื่องเรือนชะตาจริงๆถ้าใครสนใจจริงๆนะต้องไปอ่านเล่มนี้นะผลตีปีกาของมันเตสวาล่านะอินเดียยกย่องมาก
โอเคมา
นิสัยของคนที่บาปเคราะห์ไปอยู่ภพหกเนี่ยที่พี่เห็นนะพวกเนี้ยจะชอบพูดถึงศัตรูตัวเองชอบอ่านใจว่าคนคนนู้นคนคนนี้คิดอะไรคนคนนี้เป็นศัตรูแล้วคนเนี้ยจะทำอะไร แต่ว่าที่คัพละเนี่ยเขาเล่นว่าดาวอยู่ในภพอะไรดาวนั้นมีกำลังแรงเขาเล่นภพแม่เล่นราศี ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า directional strength